Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เสียงก็มีเสียงสอง
อยู่อยู่นี่ละพวกหนึ่ง
เนาะเขาร้องใหม่ได้ไหม
เออ
มันดับง่าย
อวยพรให้เล่าแน่ อวยพรให้เล่าแน่อวยพรให้เล่าแน่
ไม่ต้องพี่โจ้เนี่ยแก่สุด
อวยพรให้เล่าแน่
นี่ไม่ด่าสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยให้มีมา
เออสาธุมีความสุขหลายๆล่ะ
เออ
ขอบคุณนะครับ เด็กแบบ
Happy
birthday to you เอาให้ให้ให้พ่ออวยพรให้แน่ให้พ่ออวยพรให้แน่
Happy Happy birthday
ให้พ่ออวยพรให้แน่
Happy Happy birthday Happy Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
สาธุสาธุฟัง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 
ถ้ามีรอดแล้วเป็น
มันมีต้องจะขาดเป็นขาดสาย
สาธุ ขอบคุณพ่อวีครับมากอวยพรครับผม
มามีเด้อบอ
เพื่อนเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์กันครับพี่น้องวันเกิดพระเอกต้อม
เพื่อ ประโยชน์พอดี อุ้ยนาง
สวยอยู่สวยอยู่หน้าใสเปล่งปังออร่าดีขนาด
ยอดกินหน้าพระเอกปากแค่นี้ เออ
น้ำยัง
สปอนเซอร์
อ๋อโอเค โอเค
ก่อน
ครับพี่น้องติดตามกันคลิปหน้า
ขอฝากน้ำคณะไว้ ศิลปินผู้ไทยแฟนจำได้ยังเป็นห่วง เบิ่งเบิ่ง
อยู่อำเภอคำม่วง
ทางบ่ไก่บ่ไก่ไปพุ่นหงเจริญ เมืองขมัยเพื่อนละอื่นเชิญไปเที่ยวท่านสนใจ ไปชมสาวผู้ไทยโอ้ยมักมี ขายเป็นลายใด ความจุงใจเป็นแรงหนุ่มแฟนศรัทธายังเป็นห่วง
ตบท้ายด้วยก่อนล่ำครับผม
มีแฟนทั้งปวงทั้งศรัทธา
จากพ่อวี่
ยังวัน แม่นซอยงาม บัดนี้หันอวยตานยันเฟ้นนายมื่นหมาง ตัวของผมวีระพงษ์รับบทเป็นขุนลางโอ้โอโหโอโอย ผมหล่นกลางเลยหัวลาน
นี่ก่อนลำขุนล่างครับลำคุณรู้นางอั่ว
เกิดมานานก็เลยเฒ่า เมียบ่เอาเป็นบ่าวแก่ อยู่ข้องมุ่นพ่อแม่ ผู้เพิ่นตายนอกจากแล้วเหลือเพียงข่อย แต่ผู้เดียวแม่นบ่ แล้วก็ว่าจะได้
ก่อนลำขุนล่างครับพี่น้อง
บ่อันแล้วก็ว่าก็เว้าจำได้บ่ ว่าจะได้เนาะ
อ่าพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากติดตามทางช่องน้ำเด้อขอบคุณหลายๆครับ